สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม มาสไรเดอร์คาบูโตะ นะครับผม ผมก็จะมาเล่นกันในโหมด Survival อีกเช่นเคย โอเคครับ วันนี้จะเป็น ทางด้านของตัวละครของ ครั้งที่แล้วเป็นอะไรนะ Kick Hopper ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นพัน โอเค พันฮอปเปอร์นะครับ ส่วนไปจะเป็น อ่า ไอตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อเลย สองตัวเนี้ย รู้แค่ตัวนี้คือคาเกซัส สองตัวนี้ไม่ไม่มีความโหดเลย แต่โจมตีแรงอยู่นะครับ โอเค ไปดูกันเลยกับ พันฮอปเปอร์ โอเค พันฮอปเปอร์เล่นสเต็ปคล้ายๆกับคิกฮอปเปอร์นะครับ แต่ว่าจะเล่นง่ายกว่า จะคล้ายๆซาบี หน่อย
世の中思った通りになんかいかない。
โอเค เดี๋ยวเปิดก่อนเลยวะ เย็บถอย เย็บเย็บเย็บ จะบอกว่าตัวเนี้ยคอมโบมันต่อเนื่องมาก แนะนำว่าให้โดนลุมจะต่อยได้ดีมาก นะครับ การโจมตีมันจะเป็นวนหมุนตัวหน่อยครับ ถ้าโดนลุมจะดีมาก โอเค ส่วนถ้าไม่ตายนี่ใช้ง่ายมาก กดย้ำๆอย่างเงี้ยเลยครับ ตัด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 เรียบร้อยครับ แตก เนี่ยเดินกลางๆไปครับกลางๆตัว ให้มันโดนลุมไปแล้วก็ โดนรัวๆนะครับ เอ๊ะมันจะหมุน ผมฮิวก่อน โอเค คอมโบง่ายนะครับพันฮอปเปอร์ ต่อยค่อนข้างรัว ไม่เหมือนคิกของคิกมันจะเหินไม่เลยของตัวนี้ไม่ค่อยเหิน โอเค ก็ อืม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 โอ้โหมันมาก ลงมาเออ ถ้าลงจะเหมือนอ่าของซาบีนะครับ อะไรจะจัมป์ชาร์จกระโดดตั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 ดเรียบร้อยครับ ชอบมากเลยเวลามัน <laughs> ตี ถ้าไม่ตายอ่ะมันจะเหมือนแบบ หมัดรัวๆเหมือนต่อยหมัดเดียวแต่ ขาสปริงเด้งหลายๆรอบ โอเค เนี่ยยืนติดกันนะเนี่ยสามตัวเลย skill กวาดมาก โอเค แล้วจัมป์ตัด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  อืมให้แตก มา อีกที จะเป็นเหมือนซาบีนะครับ ในหมดเรื่องที่เราเล่นกัน นะครับบาง ที่ผมบอกบางวันบางวันมันจะโหดบางวันมันจะกากแล้วแต่วัน อ๋อชิบหายแล้วนอนขึ้นมา เออ เล่นยากหน่อยนะครับนอน โอเค ทันไหมวะหนีดิ โอ้โหหลบมันหลบได้ อืมหลบไปไหนแล้ว ถอยอากาศหนึ่งที อืมหนึ่งรัว โอเค โอ้วันนี้ขายจะครึ่งหลอดแล้วครับไวมากไวมากจะครึ่งหลอดแล้ว กดคิวก่อน อืมต่อยหนึ่งชุด มีอัพเยอะไว้นะครับเก็บได้ โอเค ต่อยสองสวย อืมต่อยแต่แตก อืมเสย มา ปลวกปลวก คบกับ ได้ครับไวมาก แต่ได้จำ มันรัวอืมใส่ไหล โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย หมุนตัวหนึ่งรอบอืมเก็บเร็วมาก เฮ้ยมาเรียงกันอย่างนี้ ไม่โดน อืมหลบมา อืม อืม อืมหลัวๆลุกขึ้นมา สวบกลับสวยหันหลังนะ หมัดลัวตะตะตะอืมใส่อะไรอ่ะ อืมอืมดุมหน้าหลังเนี่ย ถอยมา อืม โอ้โหมันมากคอมโบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห อืมที ตัวอะไรต่อไป แมงมุม อ๋อเดี๋ยวมันจะมีให้เราใช้ดาร์คคาบโตะด้วยเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิด เป็นดาร์คคาบุโตะเราจะได้สู้กับเอ่อไรเดอร์สิบตัว แต่แบบไม่ต้องห่วงครับผมว่าดาร์คคาบุโตะแม่ง โอ พี อาจจะ โอ พี กว่าพวกไฮเปอร์คอกอัพก็ได้ เพราะถึงว่ามันมีท่ากระทืบพื้นเยอะครับ ถ้าแบบ คนไหนล้มอัดรัวๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อาหยุด อืมกระโดดต่อยว่าว ผมเล่นในคีย์บอร์ดนะครับบางคนเขาจะเล่นในจอยกัน ผมก็พยายามตั้งค่าให้มันถนัดมือที่สุดแหละ เออ อืม หนึ่งชุด ตกออกมาที่กำแพงด้วย โอเค อืม ผมจะกดแบบไม่ย้ำดูก็ได้นะ ลองดูก็ได้ มันจะเป็นแบบ มันจะไม่ต่อยรัวขนาดนี้ ขอจับศัตรูก่อน โอเค เรียงกันอย่างงี้ ดีมาก ปล่อยเลย มันจะเป็นการแบบต่อยชุดเดียวไปเลย มันจะไม่แบบรัวๆเหมือนที่ผมทำ damage การแท็กที่จริง ไม่ใช่การแท็ก อ่า พันฮอปเปอร์ ผมปกติผมจะไม่ค่อยเล่นตัวนี้นะครับ จะไปเล่นทางหน้าของตัวคาเคซัสกับดาร์โคโตะมากกว่า ตอนที่มันมีนะ เขาชอบสองตัว อีกตัวนึงที่เล่นง่ายจะเป็น อ่าคาบุโตะ ครับ ปล่อยเลย อ่า เลยไปอีก เอ๊ะ เอ๊ะ จะทำให้เราล้มอีกเดือนแล้วครับตอนนี้ โอเค ตาย อืม อืม ไอตัวเนี้ยต่อยรัวจริง แต่แบบ damage จะไม่เทียบเท่ากับคาเคซัสนะครับ คาเคซัสคือต่อย ต่อยช้ากว่า แต่ damage แน่น เน้นจัดอะ damage โคตรแน่นอะ ต่อยไส้หัก มาลุกขึ้นมา ไม่โดน ไม่เป็นไรเอาไปเพิ่มเกรด ขอครับ อ่าต่อยผิด พี่ปู อัดรัวๆกันได้ก็กันกันได้ก็กันกันได้ก็กันสาธุสอง พอกันไหม มาสู้กันหน่อยมา อืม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 จะสู้กันเหรออืมอืม มาดิ เออของมึงหมดก่อนเว้ย ไอ้เดี๋ยวจำ ต่อยเต็ม เราจะชอบวัดฝีมือกันนะครับวัดฝีมือ ว่าใครเก่งกว่ากัน โอเค โอ้ยครับว่ะ วันนี้ทำให้ล้มบ่อยจัง เก็บเกรดกันไหมนะพ่อครับไม่ใช่ ไปโอเค มาแค่ซ้อมก่อน แค่ซ้อมก่อนมา เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ซ้อมก่อน โอ้ยครึ่งหลอดละ โอ้ยอย่านอนอย่าที่แนะนำว่าอย่าอยู่ใกล้ตัวแล้วถ้าแบบคุณไม่สู้จริงๆอ่ะ ไอเนี่ยแม่งโกงจัง พี่ อืมต่อยหนึ่งตัว ซ้ำนอนซ้ำ นอนซ้ำ ซ้ำ ไม่แคสออฟเหรอ เอาดิเอาดิ มา แคสออฟเหรอจริง สวยเอามา มันกันเลย มา เยอะมาก โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮีย ขึ้นมาแล้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋อชิบหายแล้ว อ๋อเจ็บจริง เขาไม่มีไปเกณฑ์แล้วนะครับ ว้าได้ละ โอ้เกือบแพ้ ดักดักก็เตอโหดจริง
兄貴、俺は地獄を生き抜いたよ。これ以上ない地獄を。
โคตรมัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็น ตัวทางด้านของตัวอะไรนะ มาเลเดอร์สีน้ำเงินอ่ะไอ้น้ำเงินสีเงินนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ